สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Luna Origin นะครับสำหรับใน part นี้เป็นการรีวิวอาชีพ Sword Master นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ เซิร์ฟเวอร์อินโดยังไม่มีอาชีพนี้นะครับ ดังนั้นข้อมูลในหน้าจอก็จะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปลสกิลให้ฟังนะครับ มารับชมแนวทางการเล่น Sword Master ได้เลยนะครับ สำหรับใครสนใจเติมเกมนะครับ ก็ขอฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมเกมรวดเร็วทันใจผ่านเว็บไซต์ แล้วก็สามารถเติมผ่าน Line แล้วก็ Facebook ได้ด้วยนะครับ ลิงก์เติมอยู่ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปแล้วนะครับ สำหรับอาชีพ Sword Master ครับเป็นอาชีพที่ใช้ดาบคู่นะครับ จึงไม่สามารถถือโล่ได้นะครับ การโจมตีของอาชีพ Sword Master จะมีทั้งแบบกายภาพแล้วก็แบบเวทมนต์นะครับ ซึ่งแบ่งสายตามสกิลที่เราใช้งานนะครับ สายแรกก็คือสายกายภาพไม่มีท่านะครับ โดยการโจมตีของทั้ง สี่ สกิลนี้นะครับจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ จุดเด่นของสายกายภาพก็คือจะมี ซี ซี ที่สามารถลด Defense กับ M Defense ของศัตรูได้นะครับ ส่วนการโจมตีแบบเวทมนต์จะเป็นการโจมตีที่มีธาตุนะครับ ที่เป็นสกิลทางด้านขวานี้นะครับ โดยการโจมตีสายเวทมนต์ก็จะมีธาตุไฟ สกิลทั้งหมดของสายนี้จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับ จุดเด่นของสายไฟก็คือการสร้าง damage over time หรือว่า damage DoT นะครับ ที่เป็นธาตุไฟเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ลำดับต่อมาก็คือสายเวทพิษนะครับ จุดเด่นของสายนี้ก็คือเป็น damage DoT แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูติด slow ได้นะครับ แล้วก็มีสกิล buff ที่ช่วยเพิ่ม damage ธาตุพิษแรงขึ้นด้วยนะครับ ลำดับต่อมาเป็นสายเวทน้ำแข็งนะครับ สายนี้จะเป็นสายที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็สกิลปลดล็อกที่เลเวลไม่ได้สูงมากนะครับ และสุดท้ายก็คือธาตุแสงหรือว่าสายฟ้านะครับ สายนี้จะโจมตีศัตรูเป็นธาตุแสง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สามารถเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เอาไว้ไล่สังหารพวกอาชีพที่เป็นสายตีไกลได้นะครับ ซึ่งการเล่นของ Sword Master ในช่วงแรกๆ ช่วงเลเวลประมาณสัก หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ยครับ ผมแนะนำให้เล่นเป็นสายธาตุแสงผสมกับธาตุน้ำแข็งนะครับ เนื่องจากสกิลหลักๆที่เอาไว้ฟาร์มเนี่ยครับปลดล็อกที่เลเวลไม่ได้สูงมากนักนะครับ อย่างเช่นสกิลสุดท้ายที่เป็นสกิลของสายน้ำแข็งเนี่ยครับ จะปลดล็อกตอนแค่เลเวล สี่สิบ เท่านั้นนะครับ ส่วนสกิลของธาตุแสงจะสามารถใช้งานได้ประมาณ สาม สกิลในช่วงเลเวลประมาณ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราเล่นสายน้ำแข็งผสมกับสายธาตุแสงเนี่ยครับ จะมีสกิลให้ใช้งานทั้งหมด หก สกิลพอดีเลยนะครับ แต่ว่าสกิลสุดท้ายของธาตุแสงนะครับจะปลดล็อกตอนเลเวล หกสิบห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกไปเล่นสกิลธาตุพิษก่อนนะครับ สกิลสุดท้ายของสายธาตุพิษเนี่ยครับจะปลดล็อกตอนเลเวล เจ็ดสิบ เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเลือกไปเล่นสกิลธาตุไฟก่อนนะครับ สกิลสุดท้ายที่เป็นรูปมังกรนี้นะครับจะปลดล็อกตอนเลเวล หกสิบ เลยนะครับ ซึ่งทั้งสายกายภาพ สายธาตุไฟแล้วก็สายธาตุพิษเนี่ยครับ สกิลกว่าจะปลดล็อกมันใช้เวลานานนะครับทำให้ในช่วงแรกเนี่ยฟาร์มเวลค่อนข้างยากหรือว่าฟาร์ม monster ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เล่นสายธาตุแสงผสมกับธาตุน้ำแข็งไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตเราอยากเล่นสายไหนก็ค่อย reset สกิลไปเล่นสายนั้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมแปลรายละเอียดสกิลนะครับ รู้สึกว่าสายธาตุพิษจะเป็นสาย end game ของ Sword Master นะครับ เนื่องจากว่ามีสกิล buff ที่ช่วยเสริม damage ธาตุพิษแรงขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้สกิลของสายธาตุพิษจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยมีสกิลหมู่สักเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็เลยมารีวิวอาชีพ Sword Master ในช่วงแรกๆนะครับ แนะนำเป็นธาตุแสงผสมกับธาตุน้ำแข็งนะครับ สำหรับแนวทางการอัพสกิลของอาชีพ Sword Master ในช่วงแรกๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยผมใส่ตัวเลขไว้ที่ข้างๆสกิลด้วยนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าสกิลนี้ปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับ เมื่อสร้างตัวละครมาแล้วนะครับ ที่เลเวลหนึ่งเราจะยังไม่อัพสกิลอะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าจะมีแค่สกิลเดียวที่สามารถอัพได้ก็คือสกิลโบที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่สกิลทางผ่านของธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุแสงนะครับ ดังนั้นเก็บ point แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยยังสามารถเก็บเวลได้ง่ายอยู่นะครับ เราจะตีธรรมดาแล้วก็เดิน quest ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวละครจะเลเวลห้านะครับ ถึงจะสามารถอัพสกิล Glacio ได้นะครับ ซึ่งเป็นสกิลแรกของสายธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งพอเราอัพสกิล Glacio เลเวลห้านะครับ จะเป็นทางผ่านไปสู่สกิล Ice Crescent ที่ปลดล็อกตอนเลเวลยี่สิบสามนะครับ โดยสกิล Glacio จะเป็นการขว้างลูกน้ำแข็งใส่ศัตรูนะครับ ซึ่งจะสร้าง damage เวทมนต์แล้วก็ทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง สอง วินาทีนะครับ โดยที่เลเวลหนึ่งจะทำ damage ในระยะ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ที่เลเวลห้าเนี่ยจะทำ damage ในระยะ สามจุดห้า เมตรนะครับ ทุกเลเวลสกิลศัตรูจะถูกแช่แข็งไปเวลา สอง วินาทีนะครับ ต่อมาเมื่อเลเวลตัวละคร หกถึงสิบ นะครับ ให้เราอัพสกิล Plate ที่เป็นสกิลของธาตุแสงนะครับ โดยสกิลนี้จะปลดล็อกตอนตัวละครเลเวลเจ็ดนะครับ ซึ่งเมื่ออัพสกิล Plate เลเวลเจ็ดนะครับ จะเป็นทางผ่านไปสู่สกิล Outright ตอนเลเวลสามสิบนะครับ สกิล Plate จะเป็นสกิลโจมตีด้วยธาตุแสง สอง ครั้งใส่ศัตรูสูงสุด ห้า ตัวในระยะ สี่ เมตรนะครับ ยิ่งอัพสกิลเลเวลสูงจะยิ่งเพิ่ม damage มากขึ้นนะครับ ไม่ได้เพิ่มจำนวนศัตรูหรือว่าเพิ่มระยะโจมตีนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อเลเวลตัวละคร สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะครับ ให้เก็บ point มาอัพสกิล Ice Crescent นะครับ ที่ปลดล็อกตอนเลเวลยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งสกิลนี้สามารถอัพได้สูงสุดที่เลเวลเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นทางผ่านไปสู่สกิล Ice Splash ตอนเลเวลสี่สิบ ด้วยนะครับ สกิล Ice Crescent จะเป็นการตวัดดาบธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งได้ด้วยนะครับ โดยที่เลเวลหนึ่งนะครับจะติดสถานะแช่แข็ง สอง วินาทีนะครับ ส่วนที่เลเวลเจ็ดนะครับจะติดสถานะแช่แข็ง สามจุดห้า วินาทีนะครับ ต่อมาในช่วงเลเวลสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเก็บ point ไปอัพสกิล Outright ของธาตุแสงนะครับ โดยสกิลนี้สามารถอัพได้สูงสุดที่เลเวลสิบ นะครับ แล้วก็เป็นทางผ่านไปสู่สกิล Lightning Dance ตอนเลเวลห้าสิบ ด้วยนะครับ สกิล Outright จะเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สร้าง damage ธาตุแสงใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ได้ด้วยนะครับ อย่างสกิลเลเวลหนึ่งนะครับจะสามารถ stun ได้ สอง วินาทีนะครับ สกิลที่เลเวลห้าจะสามารถ stun ได้ สองจุดหก วินาทีนะครับ แล้วก็ที่เลเวลสิบนะครับจะสามารถ stun ได้ทั้งหมด สามจุดห้า วินาทีเลยนะครับ ลำดับต่อมาเมื่อตัวละครเลเวลยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง นะครับ ให้เก็บ point มาอัพสกิล Ice Splash ที่ปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบ นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสกิลสุดท้ายของสายธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับ สกิล Ice Splash จะเป็นการสร้าง damage ออกไปรอบตัวเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ โดยจะมีเศษน้ำแข็งกระจายออกไปรอบตัวจำนวน เก้า ชิ้นนะครับ ซึ่งสกิล Ice Splash จะเป็นแค่การทำ damage เท่านั้นไม่มี ซี ซี ใดๆนะครับ สกิลนี้อัพได้สูงสุดที่เลเวลสิบห้า นะครับ ยิ่งอัพเวลสกิลสูงก็ยิ่งเพิ่ม damage มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราอัพสกิลธาตุน้ำแข็งจนครบแล้วนะครับ เมื่อเลเวลตัวละคร สี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ให้มาอัพสกิล Lightning Dance นะครับ ซึ่งสกิลนี้จะปลดล็อกตอนเลเวล ห้าสิบ นะครับ ดังนั้นในช่วงเลเวล สี่สิบสามถึงสี่สิบเก้า เนี่ยครับ ก็ให้เก็บเลเวลแล้วก็เก็บ point ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา point มาอัพสกิล Lightning Dance ที่ปลดล็อกตอนเลเวล ห้าสิบ นะครับ ซึ่งสกิล Lightning Dance นะครับยังไม่ใช่สกิลสุดท้ายของสายธาตุแสงนะครับ จะมีหนึ่งสกิลนะครับที่ปลดล็อกตอนเลเวล หกสิบห้า นะครับ ซึ่งกว่าตัวละครจะเลเวล หกสิบห้า ได้นะครับ ก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ สำหรับสกิล Lightning Dance จะเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วและโจมตีสร้าง damage ธาตุแสงจำนวน สาม ครั้งนะครับ และศัตรูที่โดน damage จากสกิล Lightning Dance นะครับจะโดน damage ธาตุแสงเพิ่มเติมเข้าไปต่อเนื่องด้วยนะครับ โดยสกิลนี้สามารถอัพได้สูงสุดที่เลเวล สิบห้า นะครับ ยิ่งเลเวลสกิลสูงก็ยิ่งเพิ่ม damage มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งกว่าตัวละครจะอัพเลเวลสกิลของ Lightning Dance ได้เต็มเลเวล สิบห้า นะครับ ก็คือประมาณเลเวล ห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นนะครับในช่วงเลเวล ห้าสิบห้า เนี่ยครับให้แวะไปอัพสกิลพนมมืออันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสกิลนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเราได้ด้วยนะครับ โดยอัพทิ้งไว้แค่เลเวลเดียวพอนะครับ เพราะว่ามันสามารถเพิ่ม attack speed ให้กับเราได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งสกิลนี้จะเอาไว้ buff แล้วก็ตีธรรมดากับ monster ที่เป็นเลเวลต่ำๆนะครับ เผื่อเราไปหาของไปฟาร์มของนะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าแอนิเมชันสกิลต่างๆของอาชีพ Sword Master เนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางการสกิลของอาชีพ Sword Master ในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือผมแนะนำเป็นสายธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุแสงผสมกันนะครับ แต่ก็สามารถพลิกแพลงไปเล่นสายอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ได้ fix ว่าต้องเล่นสายน้ำแข็งผสมแสงเท่านั้นนะครับ อาจจะเล่นสายไฟผสมกับสายแสงหรือว่าสายกายภาพผสมกับสายแสงก็ได้เช่นกันนะครับ แต่เท่าที่ลองมาผมชอบสายน้ำแข็งเพราะว่ามันเป็นสกิลหมู่ซะส่วนใหญ่นะครับ สรุปในช่องสกิล auto ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สกิล Glacio ของธาตุน้ำแข็งนะครับ สกิล Plague ของธาตุแสง สกิล Ice Crescent ของธาตุน้ำแข็งนะครับ สกิล Outright ของธาตุแสง สกิล Ice Splash ของธาตุน้ำแข็ง แล้วก็สกิล Lightning Dance ของธาตุแสงนะครับ ส่วนสกิลพนมมืออาจจะมาใช้ตอนที่ตีธรรมดากับ monster เลเวลต่ำๆนะครับ ลำดับต่อมาเป็นการอัพสกิล Mastery นะครับ ซึ่งสามารถอัพได้ทุกๆห้าเลเวลตัวละครนะครับ สกิลแรกที่ควรอัพก็คือสกิล Tenacious Stamina นะครับ หรือว่าสกิลเลือดนะครับ เป็นสกิลที่จะเพิ่มค่า Max เอช พี เป็นเลขแฟลตนะครับ ซึ่งการที่เรามีเลือดเยอะนะครับ ก็ทำให้เราปล่อยบอทฟาร์มได้ง่ายในช่วงแรกๆนะครับ รวมถึงการลงดันหรือว่าการลงหอคอยด้วยนะครับ สกิลต่อมานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นสายเวทหรือว่าสายกายภาพนะครับ ถ้าเล่นสายกายภาพค่อยอัพสกิล Bare Strength ไปที่เลเวลห้านะครับ ซึ่งมันจะบวกพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นสายเวทมนต์เหมือนในคลิปก็คือสายธาตุน้ำแข็งกับสายธาตุแสงนะครับ ก็ให้อัพสกิล Profound Research นะครับ เพราะว่ามันจะบวกพลังโจมตีเวทมนต์แรงขึ้นนะครับ สรุปการเล่นของอาชีพ Sword Master นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ รู้สึกว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ มันจะมีข้อเสียข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราต้องฟาร์ม monster กับอาชีพที่เป็นตีไกลนะครับ จะค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเราเป็นสายประชิดจะต้องพยายามเข้าหาตัว monster ให้ไวนะครับ ซึ่งมันจะฟาร์มไม่ทันพวกอาชีพตีไกลอย่างเช่นพวก hunter หรือว่าพวกอาชีพ Saint นะครับ ดังนั้นตอนที่เราทำ quest เนื้อเรื่องทำ quest เสริมหรือว่าการฟาร์มปกตินะครับ ต้องเลือกที่ฟาร์มหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนทับที่โดยสายอาชีพตีไกลทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวอาชีพ Sword Master นะครับ ถ้าตกหล่นในจุดใดไปขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ